สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป What in my bag นะคะ ก็คือให้ดูว่าเราเนี่ยเตรียมตัวหรือว่าเตรียมอะไรมาอเมริกาในครั้งนี้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะเราขออธิบายเกี่ยวกับกระเป๋านะคะที่เราพกมาที่อเมริกานะคะ ก็คือเรานะคะนั่งสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะคะเขาก็จะอนุญาตให้ใช้กระเป๋าขนาดไม่เกิน 28 นิ้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ luggage ของเรานะคะ ก็คือต้องน้ำหนักไม่เกิน 23 กิโลต่อใบนะคะ แล้วก็จะมี carry on นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวกระเป๋าอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่เราใช้นะคะของ Eminent Gold นะคะ อันนี้เป็นขนาด 28 นิ้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวแบบเราลองยืนให้ดู อันนี้นะคะ ก็น้องก็จะเป็นขนาดประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเราตัดสินใจเอากระเป๋าลากนะคะมาแค่ใบเดียว เพราะว่าเราไม่อยากแบกเยอะนะคะ แล้วก็เลยซื้อใหม่เป็นแบบขนาดใหญ่ไปเลยก็คือ 28 นิ้วนะคะ แล้วก็อีกใบนะคะก็จะเป็นcarry on นะคะ carry on ก็คือที่เราสามารถพกขึ้นเครื่องไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว carry on ของเรา ก็คือเป็นกระเป๋าเป้แบบสะพายหลังนะคะ อันนี้เขาก็กำหนดน้ำหนักเอาไว้ที่ไม่เกิน 7 กิโลนะคะ แล้วก็เอามาเป๊ะเลยนะคะ 7 กิโล ก็แนะนำนะคะตอนที่เพื่อนๆขึ้นเครื่องนะคะ เราอะสามารถพกกระเป๋าสะพายแบบสะพายแล่งนะคะสะพายแบบใบเล็กอะค่ะ ก็คือเป็นแบบ personal stuff ขึ้นเครื่องได้นะคะ โดยที่อันนั้นเนี่ยจะไม่ได้นับน้ำหนักรวมกับ carry on นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เราเอาขึ้นเครื่องเป็นแบบว่าสะพายขึ้นเครื่องไปแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะ ก็แบบว่าสมมติถ้าเพื่อนๆมีของที่แบบมันค่อนข้างกินน้ำหนักอย่างเช่นแบบ power bank อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะแบบเฮ้ยมารวมน้ำหนักในตัว carry on ที่เป็น 7 กิโลใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถเอาพวกนั้นนะคะมาใส่ในกระเป๋าแบบใบเล็กๆแบบนี้ได้นะคะ ก็เอาขึ้นเครื่องไปเพราะว่าตอนที่เราไปเช็คอินนะคะ เขาก็ไม่ได้ขอชั่งน้ำหนักพวกกระเป๋าส่วนตัวหรือว่าของส่วนตัวนะคะ นี่ก็เป็น trick ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกระเป๋าดูทีละอย่างเลยดีกว่านะคะ เอาเป็นกระเป๋าแรกเป็นอันเล็กๆก่อนก็คือเป็นพวก carry on ใบนี้นะคะ ก็เป็นตัวกระเป๋าเป้ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะพกนะคะ ก็คือเนื่องจากว่ามันจะต้องขึ้นเครื่องไปกับเราด้วยถูกไหมคะดังนั้นนะคะ เราก็จะเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่แบบว่ามันควรจะอยู่ติดตัวกับเราเนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าเป้นะคะ ก็คือเรามา work ครั้งนี้นะคะ เราก็เอา แล็ปท็อปมาด้วยนะคะ ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะพกมาอย่างเช่นอาจจะเป็น iPad หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนต้องเอาใส่ carry on นะคะ ห้ามโหลดเด็ดขาดนะคะ อันนี้คือทุกคนต้องพกติดตัวไว้ เพราะว่าการที่เราโหลดไปเนี่ยมันไม่พังก็หายนะคะดังนั้นนะคะเราควรจะต้องเอาไว้ให้ติดตัวเรานะคะ ก็คือใส่ carry on ขึ้นเครื่องไปด้วยเลย ก็ ในนี้นะคะสิ่งที่เราจะพกมานะคะ มันก็จะมี พวก อุปกรณ์แบบสายชาร์จนะคะ แบบสายชาร์จคอมสายชาร์จโทรศัพท์สายชาร์จอะไรทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้นะคะ ก็คือพกมาด้วย แล้วก็จะมีเป็นแฟ้ม พวกแฟ้มเอกสารนะคะ ที่เดี๋ยวเราจะพูด ถึงในต่อๆไปนะคะ ว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมมานะคะ มันก็จะมีเป็นพวกแว่นตานะคะ แว่นตาแล้วก็หมวกนะคะ ก็จะ ใส่มาในเป้เลย ก็จะมีเป็นแบบร่มนะคะ ร่มเพราะว่าเมืองที่เรามานะคะเขาแบบอากาศเหมือนประเทศไทย <laughs> ก็คือว่าแบบแปรปรวนนะคะ มีพายุมีฝนตลอดนะคะแล้วก็เลยพกร่มมาด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นพวก power bank นะคะ เราก็จะใส่ power bank มาในกระเป๋าเป้ด้วยเผื่อว่าแบบ เราไปพักที่สนามบินหรือว่าที่ไหนแล้วมันไม่มีที่ชาร์จแล้วแบตเราหมดนะคะ มันก็จะแบบว่าไม่ทันใช้นะคะ เราต้องพก power bank ไปด้วยนะคะ ตัวไปด้วยเลย ก็อาจจะมีของพวกแบบกระจุกจิกที่แบบว่าเราใส่ในกระเป๋าโหลดไม่พอนะคะ ก็จะเอามาใส่ในกระเป๋านี้ แล้วก็บางครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่เสื้อผ้าไม่พอนะคะ ก็สามารถเอามาใส่ในกระเป๋า carry on ได้เพราะเราก็ทำนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าประมาณแบบว่า 6-7 ตัวนะคะ ในกระเป๋าเป้แล้วก็แบกขึ้นเครื่องไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะของกระเป๋า carry on ใบนี้นะคะ ก็จบแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกระเป๋าใหญ่กันเลย สำหรับตัวกระเป๋า luggage นะคะ หรือว่ากระเป๋าที่เราโหลดลงใต้ท้องเครื่องนะคะ เราจะขอ แบ่งของออกเป็นทั้งหมด 5 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 ก็จะเป็นพวกgroceries นะคะ พวกของใช้กระจุกกระจิกส่วนตัวต่างๆนะคะ 2 ก็จะเป็น food นะคะ หรือว่าอาหารที่เราพกมานะคะ 3 จะเป็น medicine นะคะ ก็คือยาที่เราพกมาที่อเมริกานะคะ แล้วก็ 4 นะคะ ก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับwork นะคะ ก็คือที่ที่เราต้องมาทำงานที่นี่นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวก document นะคะ ก็เดี๋ยวเรามา เริ่มกันที่อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือพวก personal stuff ต่างๆนะคะ ก็สำหรับของที่ในพวก grocery หรือว่าของใช้ส่วนตัวของเรานะคะก็จะเป็นสิ่งของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนพกมานะคะ อย่างเช่น จะเป็นพวกของใช้แบบว่าสกินแคร์นะคะ พวกครีม พวกยาที่แบบว่าทาสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ทุกคนพกมาให้พอเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพวกผ้าอนามัยนะคะ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงจะต้องพกผ้าอนามัยมาด้วยนะคะ เพราะว่าที่อเมริกานะคะเขาจะนิยมใช้แบบสอดกัน ซึ่ง ผู้หญิงไทยอาจจะไม่ค่อยชินนะคะ ก็ ให้พกมาเลยแบบให้พอสำหรับการอยู่ตลอด 3-4 เดือนของเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมีตัวนี้เป็นแบบว่าที่แปรงไฟนะคะ ก็พกมาเผื่อแต่ว่าตอนมาถึงก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็ ต่อไปก็จะเป็นพวกแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแบบอุปกรณ์แบบแต่งหน้า blush on แป้งแต่งหน้าอะไรนะคะ ของผู้หญิงก็คือ ถ้าเกิดว่าใครอยากแต่ง แบบแต่งหน้าเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พกมาเผื่อได้เลยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนะคะ ก็จะเป็นพวกของใช้ กับร่างกายนะคะ อย่างเช่นโลชั่นนะคะ แชมพูครีมอาบน้ำแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ ก็คือพกมาให้ครบเลยนะคะสำหรับ ในการใช้ชีวิตช่วงแรกนะคะ ช่วง 1-2 สัปดาห์แรกในการที่มาถึงอเมริกานะคะ เพราะว่าเราจะยังไม่มีเงินนะคะ เราจะไม่มีรายได้นอกจาก pocket money ที่เราเตรียมมานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากประหยัดเนี่ยก็คือ อยากประหยัดแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีน้ำหนักกระเป๋าเหลือนะคะ ก็ให้พกมาเลยเราแนะนำให้พก แชมพู ยาสระผมเหมือนกัน <laughs> แชมพูแล้วก็ครีมนวดแล้วก็พวกสบู่เหลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบว่าขนาดไซส์ที่แบบว่าตัวเองเพื่อนๆใช้ได้เลย ก็คือพกมาเลยได้เลยมันก็จะประหยัดนะคะ แล้วก็จะไม่ต้องซื้อในช่วงแรกนะคะ ที่เรามาถึงอเมริกานะคะอันต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าละค่ะ พวกเสื้อผ้านะคะ ก็ ให้เพื่อนๆพกมาตามชอบเลยนะคะ แบบว่าอาจจะแบ่งเป็นชุดนอนแล้วก็ชุดไปเวทหรือว่าชุดที่ใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ก็คือของเราเนี่ย จริงๆอะเรารู้สึกว่าเราแอบเอาเสื้อผ้ามาน้อยไปแนะนำนะคะ ก็คือว่าที่อเมริกาเนี่ยเสื้อผ้ามันไม่ได้ถูกขนาดนั้น ไม่ได้แบบถูกขนาดนั้นนะคะทุกคนก็คืออาจจะแล้วแต่เมืองที่เพื่อนๆไปด้วยแต่ว่าอย่างเมืองที่เราอยู่ค่ะก็แบบว่าเราอยู่ Florida นะคะ ก็ มันไม่ได้ถูกขนาดนั้น โดยเฉพาะสำหรับการที่ช่วงแรกที่เรายังไม่ได้เงินเดือนยังไม่ได้ paycheck นะคะ จากที่ทำงาน แล้วก็ยิ่งสำหรับบางคนที่การซักผ้าหรือการอบผ้าเนี่ยจะต้องใช้เงินแบบว่าหยอดเหรียญอะไรเงี้ยนะคะ ก็ มันอาจจะต้องซักบ่อย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเพียงพอในการใส่ตลอดแบบ1สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จริงๆอยากให้พกมาเลย เป็นเสื้อตัวเก่งแบบเสื้อยืด แล้วก็พวกสายเดี่ยวหรืออะไรที่เพื่อนๆชอบใส่นะคะ กางเกง ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ เอามาให้เพียงพอเลยก็จะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบกระเป๋ามีน้ำหนักเหลือนะคะ ก็คือใส่มาเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันได้ใช้ แล้วก็ไม่ต้องซักเสื้อผ้าบ่อยด้วยนะคะ ก็จะมีใส่ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าซ้ำนะคะ อันนี้นะคะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราแนะนำก็คือให้เอามาให้พกมานะคะ ก็คือ ตัวนี้ เป็น ที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋าแบบดิจิตอลนะคะ อันนี้ค่ะ ก็คือซื้อได้ที่แอปส้มเลยนะคะ
คือตอนแรกอะเราคิดว่าแบบมันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ดีใช่ไหมแบบว่าถ่านที่เราได้มาตอนแรกมันก็ไม่ค่อยดีแบบว่ามันใช้ไม่ได้แล้วก็ไปหาซื้อถ่านใหม่ที่มันใช้กับอันนี้ได้ค่ะแล้วทีก็มาลองชั่งกระเป๋าตัวกระเป๋า luggage ของเราเนี่ยค่ะก่อนมาก็คือ แล้วก็มันเป๊ะมากทุกคนคือแบบพอเราไปลองชั่งกับตัวตาชั่งน้ำหนักจริงๆแล้วอะมันเท่ากันแบบเดะเดะเดะเลยนะคะ
ก็คือว่าแนะนำนะคะ เพราะว่าให้พกไว้ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าตอนที่เราเดินทางออกจากอเมริกา หรือว่าเดินทางไปเที่ยวนะคะ ถ้าเกิดแบบสายการบินเขากำหนดน้ำหนักกระเป๋านะคะ เราก็ต้องมีสิ่งนี้ไว้เพื่อเช็คน้ำหนักกระเป๋าตัวเองไม่ให้เกินนะคะ พวกของใช้ส่วนตัวจริงๆก็มีประมาณนี้นะคะ แบบว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบว่าอยากเอาอะไรส่วนตัวมาเพิ่ม แบบว่าอย่างเช่นนะคะชุดว่ายน้ำบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พกมาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วที่เราต้องใช้ก็ประมาณนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือถ้าสมมติว่าบ้านพักของเพื่อนๆนะคะ แบบว่าเขาไม่ได้มีพวก bedding ให้นะคะ ก็คือพวกปลอกหมอนแบบว่าหรือว่าผ้าห่มหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็อาจจะพกไปจากไทยเองก็ได้นะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันเปลืองน้ำหนักกระเป๋า <laughs> นะคะ ก็จริงๆก็มาหาซื้อที่ Walmart ได้นะคะ โอเค อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ grocery นะคะ อันดับต่อไปเราจะมาเริ่มกันที่หมวดหมู่ที่ 2 นะคะ ก็คือ food นั่นเองลืมบอกว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นทุกอย่างให้ด้านนี้นะคะ สำหรับอาหารนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยาก recommend ทุกคนมากๆก็คือ พกมานะคะ พกมาให้แบบว่าให้เพียงพอ <laughs> ให้แบบที่ตัวเองชอบนะคะ โดยเฉพาะพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าโจ๊ก เรา recommend มาก โจ๊กและมาม่าเป็นสิ่งที่ ขาดไม่ได้ทุกคนคือมันจำเป็นมาก คือเราอะ เราก็รู้สึกว่าเราเอามาเยอะแล้วนะ แต่เราก็แบบตอนนี้เราอยู่ที่อเมริกามาประมาณ เกือบ2 สัปดาห์ใช่ไหมคะ คือมาม่าเราจะหมดแล้วทุกคน <laughs> คือเพราะแบบว่าช่วงแรกๆอ่ะ การที่แบบเรามาถึงที่เนี่ย เราอาจจะยังไม่ชินกับอาหารของเขานะคะ ก็คืออาหารที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เขาแบบจะเน้นพวกแบบ carb เยอะแป้งเยอะเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ย ซึ่ง กินได้แต่แบบกินทุกวันอะเหนื่อย <laughs> มันแบบมันไม่ไหวอะทุกคน คือแบบกระเพาะหรือแบบท้องไส้เราก็จะแบบไม่ย่อยอะทุกคน <laughs> ก็เลยก็คือแบบว่าให้ทุกคนพกอาหาร ที่ตัวเองชินที่ประเทศไทยมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่เราแนะนำคือพวกมาม่า พวกโจ๊ก พวกอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถเอามาทำกินได้เลยแบบทันทีในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือช่วงเวลาที่เราแบบเบื่ออาหารที่อเมริกานะคะ ก็คือพกมาด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ อาหารที่อเมริกาถ้าเกิดไปซื้อเป็นจานๆไปซื้อที่ร้านเนี่ย มันค่อนข้างแบบ ราคาสูงนะคะ ก็แบบอย่างต่ำเนี่ยก็คือ5ดอลแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าการใช้ชีวิตช่วง2สัปดาห์แรกที่เรายังไม่ได้paycheck เนี่ย การที่เราจะกินอาหารนอกบ้านทุกมื้อมันค่อนข้างใช้เงินเยอะนะคะ ดังนั้นเราก็แบบไม่แนะนำให้แบบว่าออกไปกินทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าตัวเองเตรียม pocket money มาแค่ไหน แต่ว่าสำหรับเราเนี่ย ถ้าเราอยากจะประหยัดนะคะ ก็ให้พกอาหารพวกนี้มา อันนี้นะคะก็เป็นพวกแบบมาม่านะคะ แบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราพกมานะคะ ก็เลือกรสที่ชอบได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ ถ้าแบบว่าอาจจะชอบทำอาหารหน่อยก็อาจจะ พกพวกเส้นอย่างนี้นะคะแบบเส้นหมี่วุ้นเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมา แล้วก็ สำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะคะจะมีอีกอย่างก็คือที่เราแนะนำให้เอามาก็คือพวกนี้นะคะ พวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็จะมีโลโบผงคนอร์ก้อน หรือแบบว่าปรุงรสลาบปรุงรสคั่วกลิ้งปรุงรสอะไรอย่างนี้นะคะ ที่แบบรสจัดๆแบบสไตล์ที่คนไทยชอบนะคะ พกมานะคะพกมาแล้วก็ สามารถเอามาทำอาหารกินได้ที่แบบที่ครัวของที่พักนะคะ ก็มาทำให้แบบว่าเราประหยัดไปได้แบบหลายตังค์เลยนะคะ อีกอย่างนะคะทุกคนที่แบบว่าแนะนำ เพราะว่าอเมริกาแบบไม่ค่อยมีที่ที่เราอยู่แบบไม่ค่อยมีนะคะก็คือ แบบว่า ชาไทยนะคะ พวกชาต่างๆนะคะ ชามะนาว ชาไทย ชา mix berry อะไรค่ะ เอามานะคะ <laughs> ก็คือแบบว่าพกมาเนี่ยมันก็กินง่ายชงใส่น้ำแล้วก็กินได้เลยนะคะ แบบ easy นี้ อันนี้ก็เป็นโจ๊กที่เราบอกนะคะ คืออันเนี้ยเรากินไปแบบเกือบหมดแล้วทุกคน <laughs> คือแบบเรามาอยู่ประมาณ2 week อะเราแบบ ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกบ่อยค่ะ แล้วก็จะแบบ ต้มกินอยู่บ้าน คือแบบแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอะคือถ้าเกิดว่าใครแบบน้ำหนักกระเป๋าเหลือพกมาเลยนะคะ เรารู้สึกว่ามันดีมากๆ อ๋อ แล้วก็จะมีพวกแบบน้ำพริกนะคะ น้ำพริก หรือว่าแบบเครื่องปรุงพริกป่นพริกป่นนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พกมานะคะ ถ้าแบบว่าใครที่กำลังห่อของอยู่นะคะ ก็ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือแบบว่าห่อ bubble นี่ อันนี้คือที่เราห่อก็ประมาณ1ชั้น แล้วก็ติดเทป มันก็จะแบบว่า ไม่แตกนะคะ ตอนที่เราเอาใส่กระเป๋าแบบโหลดใต้เครื่องนะคะ แล้วก็อันนี้แนะนำก็คือ เวลาที่พกอาหารนะคะ ที่ไม่ใช่พวกมาม่าหรือโจ๊กนะคะ พวก เครื่องปรุงผงปรุงต่างๆ ที่มันเสี่ยงต่อการแตกนะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะหาถุงซิปล็อก จริงๆอันนี้นะคะมันเป็นถุงสุญญากาศด้วยนะคะ ก็คือใส่ถุงซิปล็อกมานะคะ แล้วก็เวลาที่มันกระแทกหรือมันแตกอย่างน้อยมันก็จะได้แตกอยู่ในถุงซิปล็อกอันนี้นะคะ ไม่เลอะของอื่นๆในกระเป๋านะคะอ๋ออีกอย่างนึงที่นึกได้ค่ะทุกคน น้ำจิ้มต่างๆนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ใครชอบอะไรนะคะพกมาเลยนะคะ แล้วก็ห่อ bubble มานะคะ มันจะได้ไม่แตกในกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับหมวดที่2ก็คือ food นะคะ ต่อไปเราจะเข้าหมวดที่3กันเลยก็คือ medicine นะคะ หรือว่ายาที่เราพกมานะคะ จริงๆแล้วนะคะ เราค่อนข้าง panic แล้วเราก็พกยามาเยอะมากนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็แบบฟังจากแบบเพื่อนๆที่ไปมาก่อนว่าแบบการแบบเจ็บป่วยที่อเมริกาเนี่ยมันใช้เงินนะคะ แล้วก็การซื้อยาบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีใบรับรองแพทย์นะคะ เราไม่สามารถเดินเข้าไปซื้อที่แบบเภสัชได้เหมือนตอนที่เราอยู่ไทยนะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะ ซื้อมาจากไทยเลยนะคะ พวกเป็นยาสามัญต่างๆที่เราต้องกินต้องใช้นะคะ อันนี้ก็คือ เราจะให้ดูว่าแบบเราเอายาประมาณไหนมานะคะ นี่ก็คือยาที่เราพกมาทุกคน อันนี้ก็คือ ยาทั้งหมด <laughs> ที่แบบว่าเราแบบไปซื้อตอนที่แบบอยู่ไทยนะคะ เพื่อเตรียมคืออันนี้เยอะมากทุกคน เราแบบจ่ายค่ายาไปประมาณแบบ 3,000 กว่าบาท แต่ว่าก็คือครอบคลุมหมดเลยนะคะ ครอบคลุมทุกอย่างที่ต้องใช้ที่เรารู้สึกว่าได้ใช้ด้วย จริงอะตอนที่แบบ เรามาถึงอเมริกาประมาณ 3 วันนะคะ เราก็ได้ใช้เลยนะคะ ก็คือได้กินยาแก้แพ้ เพราะว่าแบบเหมือนแบบไม่ชินอากาศ แล้วก็เหมือนแพ้น้ำอะไรสักอย่างนะคะ ก็แบบมีผื่นขึ้นแบบที่ข้อพับอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้กินยาแก้แพ้ไปแล้วนะคะงั้นก็แบบอยากให้ทุกคนเตรียมมาเลยนะคะ ยาถ้าแบบเราจะยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นยาที่เราเตรียมไว้ให้ข้างๆนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือยาดมนะคะ อันนี้ <laughs> เป็นสิ่งที่เราพกขึ้นเครื่องมานะคะคือ นี่ค่ะหงไทย <laughs> เรารู้สึกว่าแบบน่าจะมีหลายๆคนชอบนะคะ ก็อันนี้พกได้นะคะ อันนี้เราพกขึ้นเครื่องเลยเราพกใส่ carry-on มานะคะ ก็ผ่านนะคะ แบบไม่ได้มีปัญหาอะไร ใครใครชอบนะคะ ก็พกมาได้เลย ส่วนยาพวกนี้นะคะ เราก็จะรวมพวกยาสิวด้วยนะคะ ทุกคนคือเรารักษาสิวใช่ไหมคะ เราก็จะใช้พวก Benzac พวก N19A พวก Clinda อะไรที่ทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะไอ้พวกนี้เนี่ยก็ซื้อมาด้วยนะคะ ก็คือพกมาให้พอสำหรับการใช้ตลอด 3-4 เดือนนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับmedicine นะคะ ต่อไปเรามาเข้าหมวดที่ 4 กันเลยก็คือหมวดของ work นะคะ ก็คือ ของที่เราเตรียมมาสำหรับ การจะมาทำงานที่อเมริกานะคะสำหรับของที่เราเตรียมมาทำงานที่อเมริกานะคะ อย่างแรกที่ทุกคนรู้ก็คือกางเกงนะคะ กางเกงสแล็กนะคะ ก็คือกางเกงสแล็กสีดำ แบบนี้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่อะถ้าแบบคนที่ทำงาน food beverage อะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว ก็คือใส่กางเกงสแล็กสีดำนะคะ แบบยาวถึงขาถึงข้อเท้านะคะ ก็อันนี้ค่ะเราซื้อมาจากแอปส้มนะคะ ถูกมากคือแบบแค่ตัวละประมาณ100กว่าบาทนะคะ ก็คือแบบว่าเราอ่ะไม่ได้เข้าไปซื้อแบบพวกช็อปแบบ Uniqlo หรืออะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราจะต้องเอามันมาใช้แบบสมบุกสมบันนะคะ <laughs> เราก็เลยไม่ได้แบบซื้อที่มันแพงมากๆนะคะ ก็เลยซื้อที่แบบว่าเออมันใช้ได้แล้วก็แบบราคาดี ซึ่งมันดีมากทุกคนแบบมันราคาถูกแต่ว่ามันแบบใส่สบายใส่แบบดีมากๆนะคะ ก็เราพกมาประมาณ <laughs> 6 ตัวนะคะ ก็คือพกมาแบบว่ากะใส่ได้ทั้งสัปดาห์แบบว่าไม่ต้องซักแบบซักเพื่อเปลี่ยนในตลอดสัปดาห์นะคะ ก็คือเราก็พกมาเลยนี่แล้วก็แบกมานะคะ อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือถุงเท้านะคะ ก็คือเป็นถุงเท้าสีดำนะคะ ที่แบบว่าใช้สำหรับทำงานนะคะ อันนี้ก็ เราก็ซื้อมาคู่ละ10 บาทนะคะ <laughs> แบบว่าตามร้านรถเข็นนะคะ อันนี้ก็คือ เราพกมา7คู่ <laughs> เอามาแบบว่าใส่ได้ทั้งสัปดาห์เหมือนกันนะคะ แบบไม่ต้องซัก ก็คือเราจะไม่ใส่ซ้ำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันจะทำให้เท้ามีกลิ่นอับนะคะ ก็คือใส่แล้วก็เปลี่ยนใส่ได้ทั้งสัปดาห์นะคะ ก็ จริงๆก็จะประมาณนี้คือ ถ้าใครที่ทำงานแบบเอาพวก food and beverage นะคะก็คือส่วนใหญ่เขาจะแนะนำให้ใส่รองเท้าที่เป็นnon slip หรือ non skid shoe ใช่ไหมคะ ก็คือรองเท้ากันลื่นนะคะ ซึ่ง ส่วนตัวเรานะคะ เราไปลองหารองเท้าในไทยแล้วนะคะ แบรนด์ที่เพื่อนๆแนะนำก็อย่างเช่นแบบ Skechers อะไรอย่างงี้นะคะ ที่แบบว่าใส่สบายนุ่มใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับเราอ่ะมันไม่มี รุ่นที่แบบกันลื่นสำหรับการทำงานในครัวทุกคนเราก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะไม่ซื้อจากที่ไทยมานะคะ แล้วก็ เรามาซื้อที่ Walmart ค่ะทุกคน เราซื้อรองเท้ากันลื่นที่ Walmart นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากพกมาแล้วก็ต้องทำงานในครัวแล้วมันแบบไม่มีกันลื่นค่ะ แนะนำให้มาซื้อที่ Walmart ก็มีเหมือนกันนะคะ เราซื้อมาราคาประมาณ 29 เหรียญนะคะ ก็คือกันลื่นดีจริงๆค่ะ คือเราลองใส่ที่ทำงานแล้วค่ะ ก็คือแบบไม่ลื่นนะคะ แต่ว่า ช่วงแรกที่ใส่มันจะเมื่อยนิดนึงเพราะรองเท้ามันจะแข็งนะคะ ก็ อาจจะทำให้แบบปวดขานิดนึงในช่วง2-3วันแรกที่ใส่นะคะ แต่ว่ามันคุณภาพดีค่ะ ก็แนะนำนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอาจจะแบบเอ๊ะอยากเอาของมาฝากนายจ้างเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไอ้พวกนี้ก็จัดอยู่ในหมวด work นะคะ ก็พกมานะแบบของเราก็คือ แบบมีพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนะคะพกมาเผื่อไว้ก็เดี๋ยวไว้ค่อยเอาไปแจกจ่ายให้เพื่อนร่วมงานแล้วก็พวก manager ที่เรารู้จักนะคะ จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจักรยาน จักรยานเนี่ยจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเด็กซัมเมอร์นะคะ ปกติแล้วถ้าเกิด ไปเมืองที่แบบเด็ก J1 ไปเยอะๆนะคะ เด็กซัมเมอร์เขาก็จะนิยมซื้อจักรยานต่อจากเด็กสปริงที่อยู่ที่นั่นนะคะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งคนที่ทำแบบนั้นนะคะ ก็คือมีเด็กสปริงที่ทำงานอยู่ในเมืองเรานะคะ แล้วก็ ถามเพื่อนๆใน Open Chat นะคะว่าเออมีใครปล่อยจักรยานไหมนะคะ ก็มีคนติดต่อมานะคะ แล้วก็ซื้อจักรยานต่อจากเขานะคะ ในราคาที่มันถูกกว่าเราไปซื้อมือหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบว่า วันก่อนนู้นนะคะ คือเราอะไปเดินวอลมาร์ทเพื่อจะซื้อจักรยาน แล้วแบบว่ามันค่อนข้างราคาสูงทุกคนคือ ขนาดสำหรับเด็กอะมัน เราประมาณ 24 อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่ามันเล็กแล้วแบบว่าขนาดแบบนั้นอะมันยังราคาแบบ150 160เหรียญเลยทุกคนแบบ ซึ่งมันแอบ ใช้เงินเยอะไปนิดนึงนะคะ ในการจะซื้อแบบจักรยานอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่า ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็คือใครที่กำลังจะมาเนี่ย จักรยานส่วนใหญ่อะ จะมีคนมาซื้อไปเยอะแล้วทุกคน คือแบบวันนั้นเราไปอะมันเกลี้ยงเลยเว้ยแบบมันไม่มีจักรยานขายแล้วอะแบบงงมากๆแบบคือทุกคนมาซื้อจักรยานไปปั่นชายหาดนะคะก็คือเราอยู่เมืองทะเลเขาก็มาซื้อของไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยเราก็เลยต้องซื้อจากเพื่อนที่เป็นเด็กสปริงที่อยู่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อมาราคาแบบว่าเออ80ถึง100เหรียญประมาณนี้เวลาที่เขาปล่อยต่อนะคะ มันก็จะประหยัดเงินแล้วก็จักรยานก็ยังคุณภาพดีอยู่นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะคะของ หมวดหมู่ที่ 4 นะคะก็คือ work นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเป็น หมวดหมู่สุดท้ายเลยนะคะ ที่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าสำคัญมากๆนั่นก็คือ document ค่ะ ก็จะเป็นพวกเอกสารสำคัญต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมมา ตอนที่มาอยู่ที่อเมริกานะคะสำหรับเอกสารนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆพกแบบ แฟ้ม แบบที่จะใส่ทุกอย่างลงไปในนี้ได้นะคะมาก็คือพกมาเลยหนึ่งอัน แล้วก็เตรียมเอกสารทุกอย่างเนี่ยยัดใส่นี้นะคะ ไม่ว่าจะแบบเอกสารเล็กเอกสารใหญ่ก็คือใส่ในนี้ได้หมดเลยนะคะ หลักๆนะคะที่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพกมาอยู่แล้วตั้งแต่แบบขึ้นเครื่องนะคะก็จะเป็นแบบพาสปอร์ตนะคะ DS 2019 นะคะแบบใบ SEVIS นะคะแล้วก็อาจจะมีเป็นสัญญาจ้างงานพวก job offer เป็นemployment agreement อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือพกมาปริ้นออกมาด้วยนะคะ ก็จะมีพวกเป็นแบบเอกสารประกันนะคะ ประกัน ที่แบบว่าทาง US sponsor เนี่ยสมัครไว้ให้เรานะคะ ก็คือปริ้นออกมาจากเมลด้วยนะคะ บางครั้งนะคะก็จะมีเป็นพวกแบบ ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ของที่ที่เราจะอยู่ในอเมริกา ที่อยู่ของที่ทำงานที่อยู่ของUS Spon ช่องทางติดต่อสถานทูตที่ไทยอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นสิ่งที่ก็พกมาด้วยนะคะ ก็คือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดแบบโทรศัพท์เราแบตหมดหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบมันให้เขาดูแบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ แล้วก็ต้องมีแบบใบจริง ๆ ที่แบบว่าสามารถยืนยันตัวตนของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งที่ทุกคน จะต้องทำตอนที่มาถึงอเมริกาก็คือใบI94 นะคะ ก็คือต้องมาถึงอเมริกาแล้วค่อยทำนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็น ใบออกมาประมาณนี้ นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราเอาไปใช้ทำ SSN หรือว่า Social Security Number นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปใหญ่อีกทีนึงนะคะ ว่าแบบว่าการทำ SSN เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพวกสำเนาของเอกสารต่างๆนะคะ คือพวกวีซ่า พวกพาสปอร์ต พวก DS อะไรพวกนี้นะคะ อย่าเอามาแค่ตัวจริงอย่างเดียว ให้ถ่ายสำเนามาด้วยนะคะ กรณีที่แบบว่า เอ้ย ตัวจริงเราสูญหายเนี่ย เราจะได้มีเอกสารที่เป็นตัว copy เอาไว้ยืนยันว่า เออ เราอะมาแบบในฐานะแบบเด็ก J1 นะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยก็คือพกมาด้วยนะคะ นี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของ What in my bag นะคะ ก็จะเป็นของที่เราเตรียมมาทั้งหมดในการมา work and travel ครั้งนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็สามารถถามลงในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อ contact ในช่องทางต่างๆของเราก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูจนจบหวังว่าทุกคนจะได้มาลองใช้ชีวิตเป็นเด็ก work and travel เหมือนกันนะคะไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย